สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 只想带你去แค่อยากพาไปนะครับ
ละลาย ร้อนมากเลย ก็เลยเรียกแท็กซี่ ปกติเราพาขึ้นรถ จริงๆไปรถใต้ดินได้นะ ที่เป็นแบบบางช่วงก็โผล่รถไฟฟ้าของเมืองเนี้ย
อืม
แต่ว่ามันร้อนมากเลยอากาศ ก็เลยกะว่าแท็กซี่ละกัน ที่เนี่ยเรียกแท็กซี่ง่าย เราใช้ไปตู้ที่สูเรียกมา ก็โอเค
อืม
เรากำลังจะไป
จำไม่ได้แล้ว
<laughs> ฝูแบบฝูอะ
ไม่รู้มันเป็นเมืองโบราณที่เป็น
ฝูถัง กู่เจิ้นเหล่าเจีย กู่เจิ้นก็เมืองโบราณ
เออ
เหล่าเจียก็ถนนโบราณอีก <laughs> เป็นอารมณ์แบบโซนเมืองเก่าตลาดเก่าๆอะไรเงี้ย
บ้านเก่า ตลาดอืม
เดี๋ยวเราลองไปดูกัน เป็นบรรยากาศแบบอนุรักษ์ด้วย แล้วเขาก็ทำใหม่ด้วย แล้วก็มีของขายด้วย แล้วก็มีของกินด้วย เราจะไปกินกันทุกคน พอพูดถึงของกินนี่คือล่าเริงแบบดิดๆๆๆขึ้นมา
ประเด็นคือสนใจของกินนะตอนเนี้ย
คือของกินเย็นๆ
หิว ได้ feel แบบตลาดกลางคืนป่ะ
ไม่นะเขาเปิดทั้งวันเลยนะ เขาเปิด
อ๋อเปิดของวันใช่ป่ะ
เที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง
โอ
เอ้ย้ไม่ของอีกวันเนี่ยเขาเรียกอะไร 00 ถึง 24
อ๋อ ก็เปิด 24 ชั่วโมงเออเออเออก็ดีนะ
เออ ไม่ปิดเลย
ก็เคยก็
แต่คิดว่าร้านค้าคงมีเวลาเปิดปิด
น่าจะมีปิดเออใช่
มีปิดบ้าง แต่คือตัวสถานที่เข้าไปถ่ายรูปได้ตลอดเวลา แล้วเข้าฟรีด้วย
โอ้โอ้อืมดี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 
ถ้าใครมา Yiwu อย่าลืมไปแวะนะ เป็นตลาดที่
น่า
ใหญ่สุดแล้วในเมือง
น่าสนใจ
ใช่
ครับตอนนี้ก็ขออนุญาตนั่งรถไปก่อน
หลับนั่นเอง <laughs> เกือบ
เออ กี่นาทีนะ เกือบชั่วโมงหนึ่ง
ถ้าไปทางด่วนอ่ะ36 นาทีถ้าไม่ขึ้นทางด่วนก็ประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะ
อืม เอางี้คืออยู่ที่ว่ารถติดไม่ติดแค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวเราจะไปกินชานมชานมอีกแล้ว <laughs> จะว่า
ชานมอีกแล้วเมื่อกี้เพิ่งกินมาหนึ่งอันนะฟู
ทำไมอ่ะ
เราดูแก้มของเรานะคะ
น่ารัก
พอจบคลิปนะคะ แก้มก็จะป่องขึ้นแบบนี้นะคะ การเดินไม่ช่วยอะไรเราเลยค่ะ เพราะเรากินแหลก
การวิ่งที่สนามบินเมื่อวานก็ไม่ช่วยอะไร โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรน่ากินน่าสนใจบ้างเอาจริงบรรยากาศโอเคนะเมืองเนี่ย
เขาเป็นเมืองที่เป็นโรงงานเยอะนะ แต่ว่าเขาอยู่ในหุบเขาอะคือตอนมานั่งรถไฟความเร็วสูงมาของจอยคือแบบผ่านภูเขาลอดอุโมงค์ใต้ภูเขาปึ๊บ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 มามองเป็นแบบวิวสวยมาก
ทำไม
แล้วก็ search ร้านอาหารจริงๆร้านอาหารน่าสนใจในเมืองนี้มีเยอะมากเลยแต่ส่วนมากจะแบบขึ้นเขาไปนั่งกินปิ้งย่างมองวิวเมืองอะไรเงี้ย แต่ที่นี่เมืองสวยจริงเป็นแบบต้นไม้เยอะภูเขาเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่านอกจากโรงงานกับแหล่งซื้อของแล้วก็ตลาดแล้วก็ไม่
ไม่ค่อยมีอะไร
เป็นเมืองที่ไม่ได้มีที่เที่ยวเยอะอะค่ะ ก็คือส่วนมากก็คือมาซื้อของนั่นแหละ แต่ก็เผื่อไว้ว่ามาซื้อของแล้วก็อยากแวะเที่ยวบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ส่วนมากจะเป็นเหิงเตี้ยนค่ะ ออกนอกเมืองไปเหิงเตี้ยนกัน
อืมใช่
ซึ่งเราไปแน่นอน เดี๋ยวรอดูเรา
คลิปหน้าๆอาจจะมีแน่นอน
ใช่
สปอยไว้นิดนึง
รอดูรอดู อยากให้เห็นว่าจริงๆเรานั่งแท็กซี่ขนานไปใต้รางของรถไฟฟ้าเลยนะ คือไปทางเดียวกันแหละ แล้วเดี๋ยวเราบอกสถานีปลายทางให้ แต่ว่าจากตรงสถานีปลายทางค่ะ คือเราเช็คแล้วว่ารถเมล์ที่จะไปตลาดอันเนี้ย คือค่อนข้างรอนาน เราก็เลยมาแท็กซี่ตั้งแต่ต้นเลย ถ้าตรงนั้นไปโบกแท็กซี่เรากลัวว่าอยู่ชานเมืองแล้วเดี๋ยวเรียกแท็กซี่ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่จ้อยโห
โอ้ถังกูเจิง
อ่า
กูเจิงว่าเมืองโบราณ
ความจริงแบบพวกเห็นในโตยินเราเขียนว่าโฟถังเหล่าเจียก็คือแบบที่เดียวกันนั่นแหละ
ใช่ คือกำลังแบบว่าแดดกำลังแรงแสงกำลังสวยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน
ใช่ใช่ ตรงนี้เห็น
นี่ก็คือไฮไลท์นะเขาเรียกว่าขาขา
เขามาถ่ายรูปกันเยอะนี่ feel รอบๆกู โอเคอยู่ตึกสวยมากเลยเห็นไหมอ่ะ ตึกสวยมาก เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆก่อนตึกแบบ feel แบบลี่เจียงใครเคยไปลี่เจียงน่าจะแบบ feel feel นั้นเลย
ใช่คล้ายๆลี่ เจียงเลยแต่ว่าเขาจะมีความ modern กว่ากันน่ะ
ไหนดูพื้นดิดู
สวยยันพื้นนะทุกคน อ๋อเป็นแผนที่ด้วยนี่ เป็นแผนที่แม่น้ำที่ผ่านกลางเมือง มันสวยสวย อันนี้เหมือนดอกที่ไทยเลยที่ไทยก็มีแต่เราจำชื่อไม่ได้ แอบถ่ายน้องฟุกค่ะกำลังแบบว่า กล้องสอง
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปข้างในเรามาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรกินนะครับ
ไป
คือแบบชอบพื้นน่ะ
แต่คือพื้นแบบนี้ใครลากกระเป๋าเดินทางมาคือร้องไห้เลยนะ
ไม่มันก็มีทางตรงกลางที่มัน
แต่มันก็ยังแบบมีความขรุขระไง
เรียบๆกว่าไงเห็นป่ะ
อารม ณ์เหมือนลากกระเป๋าไปลี่เจียงอ่ะ
feel เดียวกันเลยอุ้ยของกินเยอะมากอ่ะ
ก็จะมีเป็นเสี่ยวชื่อต่างๆ อุ้ยฟุกร้านนี้ไงฟุกได้ลองที่ไทยยังมากินที่จีนก่อนเปล่า
ร้านเนี้ยฟุกกินที่ไทยแล้ว
กินที่ไทยแล้วด้วยพี่ยังไม่ได้กลับไทยไงงั้นลองกินที่จีนดูค่ะ
ใช่ใช่ร้านนี้ ที่ไทยมีนะครับชื่ออะไรนะมีเชียป่ะใช่ป่ะมีเชียป่ะมีเชีย
ลองเปล่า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 ชิ้นหนึ่งอะงับ
ร้านนี้ อ่ะ เอาลองอ่ะลอง ในฉา ก็สั่งตุนในฉาไปก็ใช้ Alipay จ่ายนะครับก็สะดวกดี
โดนไป6หยวนนะ65ก็30 บาทอะไรเงี้ย
ใช่
เราไม่รู้ที่ไทยเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ได้กลับไปที่ไทยเท่าไหร่
จะไม่ได้กินอย่างเดียว
น่ะคนเราอ่ะกินอย่างเดียวอ่ะ
เออ
ไปเจาะ เป็นไงมั่งอ่ะ
ดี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 
ไปไหนอ่ะเรา
งั้นรอ
เดินไปเอาชานมมาแล้วฟุกก็อ้าวสั่งร้านข้างด้วยไหนชิมดี
อ่ะ อร่อย มือสั่นพี่จอยมือสั่น
มาแล้วนะคะของฟุก
ใช่ใช่
ก็เชื่อ
อร่อย
มีร้านแบบขายลูกปัดขายของแบบพวกเสื้อผ้าอะไรค่ะแล้วก็มีแบบ น้ำตาลปั้นจ้า แล้วก็จะมีของกินเป็นระยะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ของกิน ซึ่งเราก็จะหมดเยอะกับของกินได้แหละ และใช่ตรงนั้นน้องฟุกของเรากับเต้าหู้เหม็นของเขา <laughs> หน้าฟุกฟินมากเลยอ่ะ
อร่อยทุกคน
ปาปา
ทุกคนต้องลองเต้าหู้เหม็น
อุ้ยเปิดใจยากมากเลยอ่ะ อุ้ยเธอเซอร์มันฝรั่งผัดพี่ลองเนี้ยแหละ เออสาวใจหนาดิ
นี่
นี่เขาจะมีที่ให้สาว เราก็สแกนไป แล้วก็จะขึ้นมานะคะ อันนี้คือ Alipay แล้วก็10ส่วน ก็จะจ่ายเงิน
น้ำซุปอร่อยเยอะ
ร้อยนะคะ โดนไปแล้ว10หยวน อืม อืม
他说好吃，
อืม好吃
好吃，谢谢。慢走啊。
ชอบจังเลยอ่ะ คือเป็นของเล่นเสื้อผ้าของกินสลับกันไปเรื่อยๆ happy แต่เต้าหู้เหม็นยำดีมากเลยอ่ะ ที่ฮาร์บินเราไม่มีรสแบบนี้ ที่เซี่ยงไฮ้ก็ไม่เจอนะ
เออให้เคยกิน
ลงทางใต้อ่ะ รู้สึกว่ารสชาติอาหารเนี่ยยิ่งลงใต้ยิ่งเผ็ดขึ้น
เหมือน
เดี๋ยวคิดว่าแบบพอไปฉงชิ่งอะน่าจะเผ็ด แต่เขาจะเผ็ดชา มีความเป็น เมืองโบราณที่คนยังอยู่ทุกคน และ นี่คือ ซินขวา จูหยวน มีประตูคลาสสิกมากเลยอะ ชอบความประตูเก่า ความไม้ มีชวนด้วย ข่าวแปลว่าย่าง ชวนแปลว่าของเสียบไม้ คือจะเห็นเหมือนแบบเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีไม้เสียบตรงกลาง แต่ถ้าเห็นสัญลักษณ์เนี้ยคือรู้เลยว่าเป็นของเสียบไม้ ไม่ย่างก็ทอด แต่ส่วนมากจะย่าง นี่คือเกมฮะ เกมยิงปืนฮะ มีของฝากต่างๆนานา อู้ มีหยกด้วย พริก โอ้พริกดองมีเยอะเนาะ โซนนี้น่าจะกินเผ็ดหรือเปล่า นี่ก็เป็นทุเรียนนะคะ
เรียน
คนจีนถามว่า ทำไม ทุเรียนประเทศคุณถูกจัง ทุเรียนประเทศฉันแพงมากบอกว่าทุเรียนประเทศคุณส่งมาจากประเทศฉันไง <laughs> มันต้องมีค่าขนส่งสิคะ โอ้ยมีความเมืองโบราณ สวยนะทำเล่นไป เดินได้น่าจะทั้งวัน ร้านกาแฟเก๋มากเลยทุกคนอุ้ยมีป้ายห้องน้ำเป็นระยะได้ เห็นแล้วป้ายห้องน้ำใช่ไหม <laughs> โอเคทุกคน อุ๊ย นี่คือเราเข้ามาย่านที่อยู่อาศัยจริงๆของเขาใช่ไหมอุ้ยด้านหลังสวยนะเนี่ยอ๋อมีห้องน้ำค่ะแล้วเขามีเป็นอารมณ์ยาจีนด้วยค่ะ แล้วก็มีขนม ทำไมขนมกลิ่นยาจีนอ๋อมีอันนี้ด้วยสมุนไพรบำรุงกำลัง และอื่นๆ ขนมน้ำแข็งนะคะ อ๋อเป็นวุ้น วุ้นกับน้ำแข็งไว้เดี๋ยวเราค่อยลองอุ้ยชอบจังเลยอ่ะความแบบเป็นอิฐกับหิน เอ๊ะไม่ใช่ เป็นหินล้วนๆเลยแล้วก็เป็นเหล็กค่ะ แล้วก็เป็นไม้ อู้ดูสิ ถนนที่เหมือนจะพาเราไปไหนก็ไม่รู้ฟูกสวยจังเลยอ่ะฟูกอยากเดินเข้าทางเนี้ยเหมือนจะพาเราทะลุมิติไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ไปได้ปะแป๊บนึงเฮ้ย อุ้ยชอบอ่ะน่าจะเป็นบ้านแล้วล่ะ แต่แบบอุ้ยสวยอ่ะโอ้โหเป็นบ้านเก่าแบบโอ้ดูดิเป็นไม้แบบไม้เลยอะทุกคน คือมีบ้านหลังหนึ่งเปิดประตูอยู่แล้วแบบคนดูสิอันเนี้ยเป็นที่วิทน้ำเมื่อกี้เขาวิทน้ำใส่ถังอยู่แล้วแบบอุ้ยตื่นตาตื่นใจคือยังใช้งานได้จริงอ่ะแล้วเป็นบ้านที่อยู่อาศัยจริงๆ อุ้ยเป็นบ้านคนที่อยู่ด้านหลังห้องน้ำ อันนี้ตรงไปเป็นห้องน้ำที่เราเดินสำรวจแล้วแต่ที่นี่ดีนะคะระบบความปลอดภัยเดินเดินไปจะเห็นท่อดับเพลิงอยู่ทุกที่เลยความโซนบ้านเก่าอ่ะคุณจะเห็น detail แบบหลังคาเห็นลายที่เขาแบบตัวรับน้ำหนักกันสาดสวยมากเลยอ่ะ บานเฟียมไม้โบราณเนี้ยอันนี้อย่างเงี้ยที่สุพรรณยังพอเห็นได้นะคะสวยอ่ะเป็นแบบบานเฟียมแบบที่เราไม่ค่อยได้เห็นมานานผนังกั้นยังเป็นไม้อยู่เลยอ่ะ แล้วก็แบบว่า แบบ สวยอ่ะอุ้ยที่โม้แป้ง อุ้ย ดูดิบานเฟียมไม้อ่ะอันนี้เป็นบานไม้เลยนะแล้วก็สลักอ่ะที่เวลาเขาหยิบมาเลื่อนปิดอ่ะนี่ อุ้ยขื่อเป็นไม้ด้วยอ่ะ โหคลาสสิกมากเลยอ่ะไม่รู้คนอื่นจะชอบดูลายประตูไม้แบบเก่าเหมือนแอดมินหรือเปล่านะคะแต่คือแบบเป็นคนที่ชอบดูถ้าเป็นเมืองโบราณนะคะตัวขื่อรับของเขาอ่ะของชั้นสองอ่ะกับตัวบานเฟียมไม้นี่เป็นอะไรที่สมัยนี้ไม่ค่อยสลักขนาดนี้แล้วอ่ะอันนี้เป็นพวกเทพแห่งโชคลาภนะคะ สวยมากเลยอ่ะ ของเล่นยุค80นะทุกคนคลาสสิกมากเลยคือยุคเราเนี่ยแหละยุคแอดมินนี่แหละทันไหมอ่ะ Street Fighter ปะเนี่ย ผูกไม่ทันใช่สิผูกเด็กกว่าพี่นะของเล่นย้อนยุคของจีนอ่ะคุณ จริงๆมีอย่างอื่นด้วยแต่ว่าเขาถ่ายรูปอยู่อุ้ยทีวีอุ้ยยุคเก่าผูเป็นงิ้วปิงเซียงนั่นคือตู้เย็นทุกคนอุ้ยดูของดิฟูกยังกลับไปวัดไผ่โรงวัว จริงจังดูดิอ่ะเหมือนวัดไผ่ปะล่ะคุณมีความไม้เท้าอ่ะ ดูพัดลม โอ้คลาสสิกมากเลยอ่ะ ของใช้คือใช่ เหมือนได้กลับไปบ้านคุณปู่ที่สุพรรณ
เดินผ่านมาแป๊บเดียวเจอเต้าหู้เหม็น
โอ้ใช่เออเต้าหู้เหม็นมีเยอะจริง
เนี่ยแล้วถัดไปอีก2ห้อง
เต้าหู้เหม็นเออใช่เต้าหู้เหม็นที่นี่เยอะจริง โอ้แต่ของใช้เก่าๆก็เยอะนะ
ทุกคนต้องบอกงี้ถ้าไม่ใช่จือเสียง ก็คือไม่ใช่แบบนี้เพราะว่าเราชอบเข้าข้างหลังแล้วมาผูกข้างหน้าแล้วคือในที่สุดเราก็เดิน
ไม่เข้าข้างหลังคือผมข้างหน้าคือไม่คืออย่างนี้เวลาเราเดินเข้าอ่ะเราจะชอบเข้าทางที่คนจีนเขาลงรถแล้วเขาก็เดินมาไงแต่ถ้านั่งแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาจะจอดข้างหน้าแต่เราชอบไปจอดปักหมุดข้างหลังคือเหมือนแบบเดินเหมือนคนในพื้นที่ก็คือเดินจากบ้านชาวบ้านเข้ามาจุดท่องเที่ยว
เออ เออคือ เออแล้วคือเห็นไหมคนอื่นน่ะเขามาเขาจะเจอป้ายทางเข้าก่อน
อ่ะคนอื่นอ่ะเขาจะมาเขาเป็นป้ายนี้ก่อน
เออแต่เราไม่ใช่เราเจอทางออกก่อน
<laughs> เรามาของกินก่อนเรื่องของเรื่องอ่ะเราจะมาถ่ายรูปอะไรกับป้าย
โมอะไรล่ะเราหลง เราหลงเหรอ
เราจะมาถ่ายรูปอะไรกับป้ายฝึกเราต้องมาหาของกินก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ตื่นเต้นกับซุ้มประตูก่อนเอ้ยอันนี้น่าจะทำใหม่แต่ว่าสวยอ่ะเหมือนไม้สักเลยแต่น่าจะไม่ใช่เหมือนเขามีไม้สีออกแดงๆอ่ะที่คล้ายๆกับไม้พยุงบ้านเรา อันนี้ก็คือ ทางเข้าห้องน้ำค่ะทุกคน ซึ่งน้องฟุกออกไปแล้วเดี๋ยวเราจะ เดินออกทางนี้แล้วกันน่าจะไปเจอน้องฟุกข้างหน้าพอดี ห้องน้ำที่นี่เป็นแบบมาตรฐานนะคะนี่มีล็อกเกอร์ฝากของด้วยนะแล้วก็จะเป็นห้องน้ำแบบมีนั่งยองๆกับมีชักโครก อุ้ยสวยอ่ะ มีความคลาสสิก ซึ่ง น้องฟุกน่าจะออกมาแล้ว สักทีหนึ่งอุ้ยสวยจังเลย <laughs> ชอบ อยู่กับจอยน่าจะได้ยินแต่สวยสวยจังเลยตลอดเพราะว่าแบบตื่นตาตื่นใจชอบดูตึกพวกนี้ นี่แหละน้องฟุกออกมาตรงนี้ค่ะ ดูสินี่คือประตูหน้านะคะ ซึ่งเราไปเข้าประตูหลังนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าคุณมารถไฟฟ้านะคุณจะมาทางนี้ แล้วก็ ข้ามสะพานนี้มาจะเป็นเรือแล้วก็วางไม้ให้ข้ามไปสะพานนี่ถ้าคุณมาประตูหน้าคืออลังการอะลงรถไฟฟ้าแล้วก็ต่อแท็กซี่มานิดนึงคือจอยเช็คแผนที่แล้วถ้ามาถึงจากทางรถไฟฟ้าต่อแท็กซี่มาเข้าประตูหน้าตรงนี้ เราจะเจอกับของใช้ต่างๆอะไรเงี้ยแต่ของกินอยู่ท้ายๆเราก็เลยเข้าของกินก่อนนะคะ ก็เลยเข้าข้างหลังก่อนนั่นเอง
ทุกคนวิวดีมาก โอ้โห ลมเย็นคือแบบดีมากอ่ะเฮ้ยแนะนำที่นี่ดีคือแบบเราของกินเยอะอร่อยมากแบบเป็นของกินเล่นแบบเยอะมากอร่อยแล้วก็มีของใช้อะไร feel แบบเหมือนตลาดสามชุกบ้านเราเลย เฮ้ยแต่ที่นี่ก็มีบรรยากาศที่แปลกใหม่อาหารแปลกใหม่นะทุกคน
อุ้ยมีชักลอกได้ ชักลอกอันนี้นะคือเขาจะหมุนแล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นได้ทุกคน อุ้ยอย่างเท่ แล้วอันนี้คือสะพานไม้บนเรือ นี่คือแบบ นึกถึงอันนี้เลยอะอารมณ์แบบโจโฉแตกทัพเรือ วิเท่มากเลยอะ เขามีชื่อเรือด้วยนะ แต่ละลำอะ ดูสะพานตรงนั้นสิทุกคน แต่เฟิงหวงก็สะพานอารมณ์นี้นะ เข้าใจว่าโซนทางใต้อะสะพานเขาจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งด้านหลังเราเนี่ย จริงๆ ถ้าเรามารถไฟฟ้าจะมาลงทางด้านนี้ แล้วก็ต่อรถเมล์มา นี่คือป้ายรถ ประจำทางก็จะมาจอดด้านหน้านี้ แต่ว่าเราอะมาทางด้านหลัง เพราะว่าเรามาแท็กซี่เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่า ถ้ามาจากรถไฟฟ้าจะมาลงตรงไหน ถ้ามาจากรถไฟฟ้าจะลงมาประมาณแถวนี้ แล้วก็เดินมาถึงประตูตรงนี้ เพื่อ ไปยังสะพานที่มีเรือ นี่เป็นแผนที่โซนนี้ค่ะ นี่ และนี่คือ เมืองโบราณที่เราพามาดูนะคะ พื้นเขามีลายด้วยนะทุกคน เป็นแบบ เป็นชื่อสถานที่ นี่คือหนานเจียง แม่น้ำ อันนี้นี่ที่นี่ค่ะ หมู่บ้านนี้ เนี่ย นี่แน่นอน เห็นอะไรก็ไม่รู้ปะเข้ากัน พอเราเดินตามทางมาเรื่อยก็พบว่า อ๋อ อาคารนี้คือห้องน้ำนะคะ ใต้สะพานเขาเท่มากเลยค่ะ เป็นช่องให้รถวิ่ง เป็นอุโมงค์แบบนี้ ช่องนี้นะรถวิ่ง ช่องนู้นเป็นสวยๆเฉยๆ ตอนแรกอะเราอะนั่งรถผ่านอันนี้แหละ แล้วเห็นคนยืนชมวิวกันอยู่แล้วก็ อุ๊ยเขามายืนชมวิวด้วย เดี๋ยวเราก็จะไปยืนกับเขา เพราะว่าอะไรรู้ไหม เหนื่อย เดินมาจากเมืองโบราณมาถึงตรงนี้คือ หอบค่ะ แล้วเราก็จะทำให้คนแบบ อุ๊ย ตรงนี้เขามีจุดชมวิวด้วยสำหรับรถคันต่อไปที่เห็นเรา
ดาดาดาตุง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 
นั่นคือ คนที่ร้อนจนเริ่ม มึนแล้วนะคะ
ดูข้างหลังได้ว่ามันแฉะแค่ไหน
<laughs> โอ้ยเปียกแล้วว่าเดินกันแบบ
คือแบบถ้าริมคลองแถวบ้านเราอะ มันต้องมีลมแล้วทุกคนแต่นี่คือไม่มี
ฟุกอย่าเอาไปเทียบกับสุพรรณสามชุกสิ ถึงสถาปัตยกรรมจะคล้ายๆกันก็เถอะ
เฮ้ยแต่สวยนะ
อุ้ยสวย
ทุกคนอันนี้คือสะพานที่เราเห็นตอนที่เดินข้ามสะพานที่มีเรือทุกคนมองตรงข้ามมาเราจะเจอสะพานอันนี้คือเดินเข้าไปอ่ะตรงเนี้ยคือมันจะเห็น แม่น้ำทั้งเส้นเลย เราก็มองไปมันจะเห็นสะพานเรือเมื่อกี้เราก็จะเห็นวิวหมู่บ้านนะครับ นี่ทุกคนคือเนี่ยพอเดินขึ้นมาปุ๊บอ่ะมันก็จะเห็นสะพานตรงนี้ที่มีเรือเมื่อกี้นี่ ทุกคนนี่คือบรรยากาศค่ำคืนนะก็คือมันจะมีแบบแสงสีเสียงตรงนี้แล้วก็ตรงสะพาน ที่เราไปเดินมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีไฟนะครับ นี่ดูประตูทางเข้าทุกคนเมื่อตอนมายังไม่มีไฟตอนนี้คือมีไฟแล้ว ดูดิ feel กลางคืนกับกลางวันคืออีก feel เลยอะ
มาตั้งแต่กลางวันนะคะเฮ้ยเมื่อกี้เขาเปลี่ยนไฟนะตอนแรกมันสี
ข้างหลังเนี้ยคือมันเปลี่ยนสี แล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนสีนะตรงเนี้ย ไม่ใช่มันจะแบบวิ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 บ <laughs> เรียกไม่ถูก
แค่ลงงานวัดหรือเปล่า
<laughs> เนอะเฮ้ยแต่ก็โอเคตอนแรกก็แต่สีแดงสวยนะเพราะว่าสีแดงสีชมพูอะเข้าดูแบบยิ่งใหญ่มากเลยเมื่อกี้
ใช่ สวยมากทุกคนคุ้มมากที่รอดู
คน ใช่คนละ feel เลยอะ
เขาเปิดไฟประมาณทุ่มกว่าๆนี่เรารอมาตั้งแต่แบบเรามาตั้งแต่ประมาณบ่ายสี่สวยมากคุ้มที่รอดู
ดูได้จากหน้าที่มันเยอะ
ดูได้จากหน้าคือแบบโอ๊ยมาตั้งแต่บ่ายสี่อะแล้วแดดเปรี้ยงมากแล้วตอนแรกเราไปเดินไปสะพานนู้นมาเราเห็นแบบตอนเรานั่งแท็กซี่ผ่านเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนั่งแบบดูวิวว่านู่นนี่นั่นไปเดินดูอ๋อเปล่าเขาเดินจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนะคือเหนื่อยนั่งพักนั่นเองเราก็ไปแบบไปนั่งพักเหนื่อยตรงนั้นแบบอ๋อเขาเหนื่อยนี่เอง
มันคือเหตุชนีนี่เอง ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับเข้าไปข้างในอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะเดินทางกลับไปพักผ่อนแหละ ใช่แต่วิวตรงนี้ดีจริงๆใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกลางคืนข้างในอีกรอบหนึ่งอาจจะแบบคร่าวๆแล้วเราก็
สวย เพราะ
กลับที่พักกันดีกว่า
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราจิ๋วเสียงใต้หนีชู่แค่อยากพาไปหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ
บ๊ายบายครับเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยคลิปนะครับเดี๋ยวฝากดูคลิปตอนท้ายด้วยแล้วกันบรรยากาศกลาง่คืนนะครับโอเค
บ๊ายบายค่ะ ใช บ๊ายบาย
ไปแล้วไปดูคลิปกันครับ
เอ๊ะอันนี้คุ้นๆนะรัสเซีย นึกถึงฮาบินเลยเหมือนเลยอ่ะเขาตามจากฮาบินมาหรือเปล่า
บ๊ายบาย